สวัสดีครับ ตำรวจบ้าน Channel ขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ตำรวจบ้าน Channel ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำนอกสถานที่พี่น้องมื้อนี้มานอกสถานที่ที่พาที่พาน้องมาเบิงบรรยากาศนะครับเนาะบรรยากาศ การเกี่ยวหญ้านะครับ ก็คือมีหัวข้อมันก็คือหัวข้อคำว่า ความลำบาก ความลำบากของคนเลี้ยงงัวล่ะพี่น้อง หรือสิเอิ้นอีกชื่อหนึ่งก็คือ ความอดทนของคนเลี้ยงวัวพี่น้องมื้อนี้ก็ตำรวจบ้านก็ได้ออกมาเกี่ยวหญ้าเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ สถานที่เกี่ยวหญ้าของตำรวจบ้านก็ประจำแล้วครับนี่เกี่ยวอยู่นี่ประจำครับ เกี่ยวอยู่ประมาณสองปีกว่าๆแล้วพี่น้อง ก็คือหนาโรงนมพี่น้องนี่หนาโรงนม แล้วก็ติดกันก็สิเป็นโรงงานน้ำตาลครับ พี่น้อง โรงงานน้ำตาลมิตรภูหลวง ซึ่งเพิ่นก็ตั้งอยู่เขตอำเภอวังสะพุงล่ะพี่น้อง ห่างจากอำเภอหนองหิน ซึ่งเป็นที่อยู่ของตำรวจบ้านเองก็ไกลเติบพี่น้อง ไกลเติบก็ไปกลับก็เกือบสามสิบโลแล้วพี่น้อง นี่ก็คือเป็นความอดทนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นความอดทนของคนเลี้ยงวัวที่อดทนมาตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้มาเกี่ยวหญ้าให้งัวเฮาก็ใส่ความอดทนหลายแหละพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับนี่ครับ บรรยากาศ บรรยากาศที่ตำรวจบ้านออกมาเกี่ยวหญ้าตำรวจบ้านก็ใส่ความอดทนสูงพี่น้อง ความอดทนของคนเลี้ยงงัวเนี่ย มันต้องมีสูงด้วยพี่น้องเด้อนี่ครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับนี่ อดทน อดทนนี่หยังแน่นี่แหละครับ อันแรกก็คือเขาต้องอดทน จากการสัญจรนะครับ ของรถที่เพิ่นสัญจรอยู่นี่ครับนี่เพราะว่าตำรวจบ้านก็เกี่ยวหญ้าข้างทางเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็รถหลายพี่น้อง รถหลายเพิ่นสัญจรไปมารถมันหลายก็มันก็เป็นความอดทนอยู่แล้วก็เป็นความลำบากใจของตำรวจบ้านเอง ซึ่งตำรวจบ้านก็นี่ครับ ได้จอดรถเกี่ยวหญ้าไว้นี่ครับนี่ จอดรถเกี่ยวหญ้าไว้ข้างทางแหละพี่น้อง ก็คืออดทนเอาพี่น้องก็บ่ประมาทตำรวจบ้านก็บ่ใครประมาทก็เอากลวยนะพี่น้องนี่ครับ เอากลวยตั้งไว้ ท้ายๆรถของเจ้าของเองนี่แหละพี่น้อง เพื่อรถเพิ่นสัญจรไปมาเนี่ยเพิ่นก็สิได้เห็นนะพี่น้องนี่ครับ รถเพิ่นก็สิได้ชะลอว่าเห็นเฮา จอดรถเกี่ยวหญ้าข้างทางเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือเป็นความอดทนอีก เฮาอดทนเอาพี่น้อง อดทนอีกหนึ่งก็คือเรื่อง อดทนของ งัวล่ะพี่น้อง งัวเฮาเนี่ย เฮาเลี้ยงแล้วนี่ ปรากฏว่ามันก็ออกแม่แพร่ลูกดีๆได้พี่น้อง ออกแม่แพร่ลูกหลาย แต่ว่าเวลาเฮาสิขายนะพี่น้อง เวลาเฮาสิขายแล้วมันบ่มีราคา เพราะมันบ่มีราคาแล้วเฮาก็ต้อง เฮาเฮาจำเป็นนะพี่น้องบางที่เฮาก็จำเป็นเฮาก็ต้องได้ขายนะพี่น้อง แม่นมันบ่มีราคาเฮาก็ต้องได้ขายเพราะว่า เฮาจำเป็นได้พี่น้อง จำเป็นเฮาก็ต้องขาย นี่ครับเบิ่งบรรยากาศไปนำกันครับนี่ผู้ซอยผม เพิ่นผู้นี้เนี่ยมาเกี่ยวหญ้านำผมเนี่ยซุมื้อได้พี่น้องเนี่ยเพิ่นกลายเป็นพระเอกช่องผมไปแล้วครับนี่ กลายเป็นพระเอกช่อง ตำรวจบ้าน Channel ไปแล้วเด้อ บุคคลท่านนี้ ครับ ก็คือความอดทนของราคางัวแหละพี่น้อง งัวมันบ่มีราคาเฮาก็ต้องอดทน เฮาก็ต้องอดทนเลี้ยงไว้แหละพี่น้องเลี้ยงไว้จนกว่าว่ามันสิมีราคาได้พี่น้องเด้อ เฮาบ่ต้องขาย แม่นเฮาสิลำบาก แน่เฮาก็อดทนเอา อันนี้ก็เป็นการอดทน จากการเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ อีกอดทนหนึ่งก็คือจากคำเว้าของคนแหละพี่น้อง คำเว้าของคนหาลางคนก็ มี บ้านผมก็เอิ้นว่าเว้าพื้นกันนะพี่น้องเว้าพื้นกันว่า โอ้ยเลี้ยงงัวเนี่ย เลี้ยงแล้ว งัวหลายๆเวลาสิขายจะไปขายไส ขายได้ก็ บ่ได้กำไรดอก มีแต่ขาดทุน เลี้ยงเคยเลี้ยงมาหลายแล้ว บางคนก็สิว่าเคยเลี้ยงมาโดนแล้วเลี้ยงมาก่อนอีก เลี้ยงมาหลายปี เลี้ยงยามใดมีแต่ขาดทุน อันนี้ก็คือเป็นความอดทนอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นความอดทนอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าบ้านผมเอิ้นว่าการเว้าพื้นกันนะพี่น้อง เว้าพื้นกันว่า เลี้ยงหลายปานใดก็ ก็คือขาดทุน มันบ่มีกำไรเพิ่นก็เลยเลือกเลี้ยงนะพี่น้อง แต่ว่าตำรวจบ้านเองก็ อดทนเอาพี่น้องอดทนเอา เพิ่นสิว่าจังไดก็ ก็คืออดทนนะพี่น้อง อดทนไว้ เพื่อในอนาคตเนาะพี่น้องเนาะ อนาคตก็ อาจสิมี เพิ่นก็มีรัฐบาลแล้วเด้รัฐบาลใหม่แล้วเด้เพิ่นอาจสิมีนโยบายดีๆมาแก้ไขให้เฮา พอให้เฮาได้ขายงัวได้ราคาดีๆ ครับ นี่ครับ อันนี้ก็ เป็นรถญาติกันแหละครับพี่น้องเลยไปเมื่อกี้นี่ก็ได้ได้ห้องใส่กันอยู่พี่น้อง ครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศได้ครับพี่น้องนี่ครับบรรยากาศสดๆนี่ครับพี่น้องครับ หนาโรงนมพี่น้องหนาโรงนมใกล้ๆกับโรงงานน้ำตาลมิตรผู้หลวงเนี่ยพี่น้อง ที่ตำรวจบ้านมาเกี่ยวหญ้าให้งัวซุมือซุมือ อันนี้ก็เป็นความลำบากของตำรวจบ้านเองแหละพี่น้อง แต่ว่าตำรวจบ้านก็ ก็คืออดทนนะพี่น้อง คือหัวข้อมื้อนี้ก็คือ ความอดทนของคนเลี้ยงวัว เฮาก็มีความอดทน เป็นหลักนะพี่น้อง คิดว่า บ่มีผู้ใดดอกซอยเหลือเฮาได้แหละพี่น้องคือเฮาเนี่ย ซอยเหลือตัวเองนะพี่น้อง ว่า อนาคตเนี่ย เฮาสิเป็นผู้กำหนดอนาคตเฮาเอง เฮาบ่ต้องให้คนอื่นเนี่ย มากำหนด ชีวิต ของเฮา อนาคตของเฮา การเลี้ยงวัวของเฮาคือกันนะพี่น้อง เฮาก็ต้องพัฒนา คอกของเฮาเนี่ย อีกต่อไปเนี่ย จากคอกน้อยๆเนี่ยให้มันเป็น คอกใหญ่ๆ หรือว่าให้มันเอิ้นว่าฟาร์มให้ได้นะพี่น้อง ในอนาคตปีสองปีไปทางหน้าเนี่ย เฮาก็ต้องอดทนเอาพี่น้อง อดทนจนกว่าว่า มันสิประสบความสำเร็จแหละพี่น้อง ตำรวจบ้านก็เฮ็ด เฮ็ดงานมาหลายงานนะพี่น้องมีธุรกิจเล็กๆน้อยๆเนี่ยหลายธุรกิจพี่พี่น้องครับ เฮ็ดมาหลายอย่าง บางธุรกิจก็ประสบความสำเร็จ บางธุรกิจก็อาจสิล้มเหลว ก็บ่ย่อท้อแหละพี่น้องตำรวจบ้านบ่ย่อท้อ ก็ให้